สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงไพจิตราทากันนะคะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโพรไบโอติกแตกต่างจากพรีไบโอติกอย่างไรนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับโพรไบโอติกก่อนนะคะ โพรไบโอติกหมายถึงจุลินทรีย์ชนิดดีที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งประโยชน์ของโพรไบโอติกมีมากมายเลยทีเดียว เช่น มีผลต่อการดูดซึมและการย่อยอาหารนะคะ ส่วนข้อ 2 จะมีผลต่อการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ข้อที่ 3 จะมีผลต่อการสังเคราะห์วิตามิน กรดไขมัน และกรดอะมิโนที่จำเป็นต่างๆ ที่ร่างกายสามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้นะคะ ส่วนข้อสุดท้ายจะมีผลต่อการป้องกันการเกิดโรคเรื้อรัง เช่น โรคอ้วน โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคความดัน และโรคหัวใจเป็นต้นค่ะ ส่วนโพรไบโอติกเราสามารถหาได้จากอาหารประเภทโยเกิร์ตค่ะ กิมจิ ชาหมัก หรือไม่ก็อาหารเสริมในรูปแบบต่างๆ ตามท้องตลาดเลยนะคะ ส่วนพรีไบโอติกจะหมายถึงอาหารของโพรไบโอติกนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่พรีไบโอติกเราจะเจอในอาหารที่เป็นประเภทไฟเบอร์ที่ร่างกายไม่สามารถย่อยได้นะคะ เช่นอะไรบ้าง เช่นโอลิโกแซคคาไรด์ค่ะ จะพบมากในหัวหอม ในกระเทียม กล้วยเห็ด หรือไม่ก็หน่อไม้ฝรั่งเป็นต้นนะคะ ดังนั้นโพรไบโอติกก็คือหมายถึงเชื้อจุลินทรีย์ชนิดดีที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของเรานั่นเองค่ะ ส่วนพรีไบโอติกก็คืออาหารของโพรไบโอติกนะคะ ดังนั้นเราสามารถทานได้ทั้งโปรและพรีไบโอติกควบคู่กันได้เลย เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสุขภาพลำไส้ของเรานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับทุกคนเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ